โอเคนะคะตอนนี้นะที่ e l e p h a n t Retirement Park กำลังจะพานักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะคะสามคนสามท่านนะคะ,ะไปสัมผัสน้องช้างใกล้ๆเลยป้อนนะป้อนอาหารป้อนผลไม้นะคะอย่างใกล้ชิดเลยนะคะลงไปข้างล่างได้นะแต่คุณดาไม่ไปแล้วค่ะอยู่ข้างบนพอดีมาหาน้องชายค่ะน้องชายเขาทำงานกับ เ e ลิฟ n น r ดี i r e เม n นตรงนี้ค่ะนะน้องอดุลน,น้องอดุลน,นะคะรู้จักกันแล้วก็ตามมาเยี่ยมกันเนาะเขาอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ช้างอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่เชียงใหม่แม่สาแล้วก็ไปภูเก็ตนะอ่าไปเจอโควิดนะคะเจอโควิดที่เชียงใหม่ย้ายไปภูเก็ตตอนนี้ขึ้นมาที่นะคะเดอะเอลิฟแน r e ีชัยเมนท์พาที่แม่ริมน,นะคะอยู่ทางไปอ่า ออกจากอำเภอแม่ริมจากเชียงใหม่มาผ่านแม่ริมแล้วก็มาถึงบ้านบ้านสลวงนอกนะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตาม GPS บอกนะคะบ้านสลวงนอกเข้ามาก็จะมาถึงนะคะ mm hmm. Elephant r e ช i r r m e n t Park and คม m p ที่นี่นะคะมีน้องช้างหลายเชือกมากกว่านี้นะคะแต่ณตอนนี้น้องมาอยู่ที่จุดแสดงจุดโชว์จุดให้เยี่ยมชมสัมผัสได้ที่นี่สาม สามเชือกสามตัวนะคะเห็นไหมนะก็จะมีไกด์นะคะมีมีคุณพี่ไกด์นะแล้วก็นะมีจะพานักท่องเที่ยวนะไปป้อนอาหารอะไรได้อย่างใกล้ชิดได้เลยมีโดยมีพี่ควานน้องควานนะ ดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะปลอดภัยนะคะน่นอนเลยนะเป็นน้องช้างตัวเมียนะคะนี่นี่นี่สวัสดีด้วยนะคะน้องน้องเจ้าหญิงสวัสดีด้วยนะคะน้องลาน,นานะคะเดี๋ยวเขาคงจะเตรียมพาไปเดินนะพาไปเดินนะคะที่นี่ Elephant Retirement Park นะคะ